ครับก็เดี๋ยวนี้อยู่กับนายานะครับ เดี๋ยวเรา จะมาแพ็คแบตนะครับ เป็น แบต LiFePO นะครับหรือ แบตลิเธียมนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเรา ไม่ว่าจะสำนักไหนนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ balance แบตนะครับให้แบตหันไปขั้วเดียวกันนะครับแล้วก็ เชื่อมลายวงจรทุก ของแบตทุกตัวนะครับ เข้าหากัน นะครับให้อยู่ที่ขั้วเดียวกันครับเชื่อมเข้าหากันเพื่อการ ถ่ายไฟของแต่ละเซลล์ให้เท่ากันเรียกว่าการ balance เซลล์นะครับคือกระจายไฟให้เท่ากันทุกเซลล์อันนี้เป็นขั้นตอนแรกก็อย่างน้อยทำทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับก็ดีแล้วก็ เราก็จะมา เช็คนะครับว่าไฟภาพรวมนะครับ ควรมีมิเตอร์นะครับเช็คไฟภาพรวม ครับว่า อยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้ จะได้เห็น 3.19 นะครับ 3.2 นะครับก็ อาจจะ วิ่งอยู่ประมาณนี้ 3.19 3.2 นะครับ สำหรับแบตอันนี้ก็เป็นแบตมือ2นะครับ ก็เดี๋ยว สิ่งที่เราจะต้องมีอีกอันนะครับก็ BMS นะครับบอร์ด BMS ก็คือตัวชาร์จไฟตัวป้องกันไฟชาร์จเกินนะครับตัวนี้อันนี้น่าก็ต่อวงจรที่จะเอาออกใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวต่อด้วยขั้วนะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีแผ่นนิกเกิลนะครับอุปกรณ์เนาะเดี๋ยวเรา ส่วนแบตเนี่ยก็ น้าสั่งมามันเป็นชุดนะครับก็จะแถมอุปกรณ์มา มีรางนะครับรางแบตเนาะมี แบตนะครับมา4ก้อนก็ขึ้นอยู่กับใครจะสั่งเป็นเซตก็ได้นะครับ เป็นชุดอันนี้เราก็จะหลังจาก balance เสร็จแล้วจะแกะเอาน็อตออกก่อนแกะเอาตัว เซลล์นี้ออกเพื่อที่จะทำการ เลี้ยงนะครับแบบ อนุกรมนะครับให้มันได้12โวลต์นะครับเพราะว่า ถ่านแต่ละก้อนเนี่ยจะแค่ 3.2 โวลต์นะครับ แนะนำมันก็คือการเรียงมันก็ จะเรียงเหมือนกับ ที่เป็นแถวแถวเดียวนะครับแถวเดียวเราก็จะเรียงขั้วสลับขึ้นอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม อันนี้ ลบบวก ลบบวกนะครับเรียงเหมือนกัน แต่สองแถวนี้ต้องเหมือนกันเพราะอันเนี้ยมันจะตีเป็นหนึ่งเซลล์แล้วกัน ก็คือ คู่นี้ต่อขนานกัน อันนี้ ต่อขนานกันเพื่อให้มันเป็น มันจะได้ ยิ่งถ้าเกิด จำนวนแถวเนี่ยเยอะก็จะเรียงเหมือนกันไปเนี่ยเรียงขึ้นไป ก็มันข้อดีของมันก็จะได้แอมป์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ที่เป็น12โวลต์เท่าเดิมแต่แอมป์เพิ่มขึ้น นี่ครับเราก็จะได้ลักษณะนี้ เช็คให้ดีอีกทีหนึ่งบวก ลบบวกลบนะครับก็จะเรียงสับมันไปอย่างนี้เนาะ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับเราควรมีมิเตอร์นะครับว่าเช็คถ่านแต่ละก้อนของเราว่ามันขั้วมันตรงไหมนะครับถ้าเกิดว่าขั้วตรงเนาะ จิ้มที่บวก เอาแดงไว้บวกเอาดำไว้ลบก็จะต้องขึ้นเป็น ติดบวกอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้เนาะกลับขั้วเอาดำไว้บวก เอาแดงไว้ลบมันจะต้องขึ้นติดลบนะครับอันนี้คือถูกต้อง ครับหลังจากนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วก็ มา เรียก มาซีลแบตก่อนเดี๋ยวน่าจะซีลแบตนะก่อนโดย เทป ครับใยสับปะรดเนาะมันก็จะเหนียว นะครับ มีความเหนียว นะครับก็จะมีความเหนียวเนาะก็เดี๋ยวก็จะ ซีลให้มันเต็มหน้า ซีลให้เต็มหน้า โอเค หลังจากเราซีลเสร็จแล้วเนาะคราวนี้ น้าก็จะมาแนะนำงี้เราจะจำเป็นที่จะต้องเอาขั้วเนี่ยจำมันก่อนเดี๋ยวมันขึ้นอยู่กับเรานะครับเราเลือกว่าเราจะเอาขั้วไหนเนาะเราจะเอาฝั่งไหน ไม่ก็สำหรับน้ามี แผ่นนิกเกิลนะครับที่ นี่นะครับ คราวนี้ ตัวนี้ต้องระวังเลยนะครับระวังมันช็อตไม่ใช่หรอกก็คือ อย่างอันนี้บวกลบนะครับใส่กันแตะดูก่อนมันช็อตเปล่า อันนี้ก็ กรอบน็อตเข้านะครับ กรอบน็อตเข้าเดี๋ยวนะจะพาเช็คอีกทีนึงว่ามันได้12โวลต์อย่างเนาะ การต่อแบบ อนุกรมนะครับไม่ใช่ต่อแบบขนานต่อแบบขนานจะได้ เขาเรียกโวลต์เท่าเดิมแต่ได้ กระแสเพิ่มขึ้นแต่ต่อแบบอนุกรม จะได้โวลต์เพิ่มขึ้นแต่กระแสเท่าเดิม เนาะ อันนี้สำหรับ อันแบตแพ็คแบบเนี้ยเราก็มีทำทั้งสองแบบเลยทั้งแบบ ขนานและแบบอนุกรมเนาะ แบบขนานก็คือเดี๋ยวนะจะแนะนำให้ดู ขนานก็คือเจ้าตัว นี่ที่ขนานกันทั้งหัวและท้ายขนานกัน เนาะส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ เซลล์ที่เป็นแบบ เนี้ยแล้วก็ไปไขว้ฝั่งนู้นนะเป็นอนุกรมเพื่อให้มันได้12 โวลต์นะครับ เน้นนี่เนาะตรงนี้ นะได้ตรงนี้มาแล้วคราวนี้พอเราจับตรงนี้เป็นคู่แล้วคราวนี้เราจะต้องมาใส่คู่ หัวท้ายนี้เนาะ มันก็จะกลายเป็นไฟ อันนี้เข้ามาอันนี้อันนี้เข้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มาเข้าตรงนี้นะหัวออกก็จะอยู่ไฟออกก็จะอยู่ตรงนี้แหละสองที่มาต่อกันเลย ครับเหมือนเดิมระวังช็อต ลองแตะๆดูก่อนว่ามันแปะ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 ไม่ช็อตไหม วิธี save นี่ง่ายๆ เราต้อง save แบตของเราด้วย อันนี้ได้แล้วเนาะเหลือข้างนี้ แต่แตะเหมือนเดิมระวังช็อต ไม่ช็อตก็ใช้ได้ ไม่ช็อตก็ใส่เข้าไป นะครับสำหรับนี้จริงๆอ่ะก็สามารถใช้ได้แหละแต่ว่าตัวลายวงจร2เนี้ยยังไม่เชื่อมเป็นเซลล์เดียวกันมันจะ แค่นี้เราก็จะวัด ได้ไฟที่เป็น12 โวลต์แล้วนะครับเนาะ ดู เดี๋ยวมาเช็คดูว่ามันเป็นอย่างที่น้าบอกจริงไหมขั้วนี้ลบขั้วนี้บวก เห็นไหมครับจะได้ 12.7 เนาะ 12.7 12.8 ละ เนาะ ทั้งสองฝั่ง คราวนี้เราจำเป็นที่จะต้องให้2เซลล์นี้มันประสานกัน ครับ ครับ ก็แตะก่อนระวังช็อตเหมือนเดิม โอเคไม่ช็อตก็ประกอบ นี่อันนี้คือการ คือต่อแบบแนวเนี้ยที่เป็นขั้วเดียวกันต่อแนวนี้ก็คือการ balance เซลล์หรือต่อแบบ ขนานนะครับ ต่อมาก็ถึงจุดสุดท้ายนะครับ แตะเหมือนเดิมถ้าไม่ช็อตก็ใช้ได้ คราวนี้เราก็จะได้ แบตก้อนที่เป็น 12 โวลต์นะครับแต่ยังไม่ได้ให้วงจรการชาร์จหรือวงจรการเอาออกไปใช้งานนะครับจริงๆถ้าจะออกไปใช้งานจ้ำตรงนี้สามารถเป็น 12 โวลต์ละก็ชาร์จเข้าแต่ว่าไม่มีวงจรป้องกันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาทำวงจรป้องกันกันนะครับก็คือใส่เจ้าตัว BMS เข้าไปนะครับนี่เนาะ BMS นะครับเขาจะมี ลายให้เราดูอยู่นะครับว่า ตรงไหนเข้า B1 B2 นะครับ เริ่มตรงไหนจุดต่อที่1ของเรา ถ้าเราจะเริ่มจากตรงนี้นี่ B1 ครับ B1 ก็จะอยู่นี่ นี่เนาะบวกกับลบที่เราเห็นอยู่บวกกับลบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่เนาะบวกกับลบ ถ้าบวกกับลบมาอยู่นี่มันก็จะ แปลกๆเราก็เลยต้องย้ายมาตรงนี้ใช่ไหม เขาจะมีเขาทำมาเพื่อยังขัดอยู่นี่บวกอยู่นี่แต่ลบมาอยู่นี่แล้วก็พลิกอีกฝั่งนึงเพื่อให้มัน เหมาะสม อย่างนี้ได้ยัง ลบมาอยู่กับลบละเห็นไหม นี่ลบมาอยู่กับลบ บวกอยู่กับบวกแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น B1 ตัวนี้ก็เป็น B2 นะครับเนาะ B1 B2 โอเคเอาใหม่นะครับอันนี้เราก็พลิกมาให้มันตรงขั้วเนาะอันนี้ขั้วลบนะครับ B ลบก็ต้องอยู่นี่นะครับ B ลบ นี่ B บวกอันนี้ขั้วบวกของเราใช่ไหมนี่ขั้วบวกของเรา อันนี้ B1 ก็เริ่มต้น B1 B2 ก็เริ่มต้น B2 B3 ก็จบที่ B3 นะครับเราก็จะเชื่อมวงจรนี้เข้าไปให้มันครบนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวน่าจะใช้เป็นสายไฟแล้วกันนะครับเพื่อ เซฟนะครับเนาะ ครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวน้าขอใช้ กาวสองหน้านะครับเพื่อที่จะ ติดไว้ อันนี้ก็จะเป็นกาวสองหน้าชนิดพิเศษนะครับก็จะเหนียวหน่อย นี่เนาะน้าก็จะติดไว้ นี่เนาะ เพราะว่า น้า เอา ต่อ สายไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ วีเติดนะครับต่อมาเนาะเราก็จะมาจำขั้วแล้ว จำขั้วไฟนะครับ นี่เนาะ อ่ะมา ต่อมาเราจะเริ่มจาก B ลบก่อนเลยเดี๋ยวบวกเป็นเส้นสุดท้าย ป้องกัน ให้มัน เซฟสุดนะครับ นี่นะครับก็ ขั้วหนึ่งละ B ลบเนาะ B ลบเสร็จต่อไป น้าจะจำ B1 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 ก็อยู่นี่เห็นไหม B1 นี่ B1 ต่อมานะครับ ต่อ B2 นะครับ B2 นะครับ B2 B2 เสร็จครับ ต่อไปครับ B3 เนาะ นี่ B3 B3 เข้ามานี่ นี่นะครับเหลือจุดสุดท้ายนะครับที่ มีความเสี่ยงสุดนะครับก็คือต่อเข้านะครับ ต่อเข้าจุดสุดท้ายที่ใช้งาน นี่นะครับต่อ กระบวนการสุดท้ายจบแล้วนะครับ คราวนี้ อันนี้เป็นขั้นตอนของ ต่อตัวนี้นะครับ ตัว BMS เสร็จนะครับก็มาเช็คไฟ เนาะว่า BMS เรา ทำงานได้ตามปกติไหมนะครับนี่ต่อไล่วงจรครบแล้ว นะครับนายก็จะได้ 12 นะครับ มันกำลัง BMS กำลังตัดสินใจทำงานอยู่มันก็กำลัง วิ่งนะครับ 12.6 12.7 นะครับเห็นไหม เนี่ย 12.8 ครับอันนี้ก็คือทำงานได้ปกติแล้ว นะครับพร้อมทำงานได้ปกตินะครับ